ซาร่านางเอกของเราตอนนี้อยู่ที่บาร์บนเกาะกับแฟนหนุ่ม เธอกำลังเตรียมตัวกลับบ้าน เธออยู่กับแฟนและเขาขอเธอดื่มอีกสักแก้วก่อนที่เธอจะไป เขาสั่งแล้วออกจากบาร์น่าจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเธอก็จากไปโดยไม่ล่ำลา เพราะว่าเธอเกลียดการจากลา หนึ่งปีต่อมาในลอนดอน ซาร่ากำลังขึ้นรถแท็กซี่ไปสนามบินเพื่อไปงานแต่งงานของเพื่อนสาว ที่มอริเชียสสำหรับงานแต่งงานของเพื่อนสาวของเธอ ซาร่าได้ติดต่อกับอดีตแฟนหนุ่มแจ็คสันอีกครั้งโดยบังเอิญ ทั้งสองนอนด้วยกันในคืนนั้นจนเธอพลาดเรือลำสุดท้ายที่จะไปยังสถานที่จัดงานแต่งงานที่โรดิเกรส เธอจึงจำเป็นต้องนั่งเครื่องบินลำเล็กที่ขับโดยเพื่อนของเธอเฟรดดี้เวแมนซึ่งกำลังจะไปงานแต่งงานนี้ด้วย แต่ว่าแขกที่จะโดยสารไปด้วยนั้นไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว ปรากฏว่าแจ็คสันได้เตรียมบินไปงานแต่งงานกับเฟรดดี้ด้วย เฟรดดี้เชิญซาร่าไปที่ที่นั่งนักบินร่วมขณะที่แจ็คสันหลับ ระหว่างอยู่บนเครื่องเฟรดดี้มีอาการหัวใจวายและเสียชีวิตทำให้เครื่องบินตกอย่างอิสระ เหตุการณ์นี้ทำให้ถังออกซิเจนไปกระแทกเข้ากับแผงหน้าปัดนักบิน ซาร่าและแจ็คสันที่ตื่นแล้วและรู้ว่าระบบออโต้ไพลอตได้รับความเสียหาย ทั้งสองต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าเฟรดดี้ได้สอนพื้นฐานบางอย่างสำหรับนักบินให้กับซาร่าไว้แล้วเมื่อสองปีก่อน ทั้งสองสามารถติดต่อกับหอควบคุมการจราจรทางอากาศในท้องถิ่นทางวิทยุคลื่นสั้นชื่อซามูเอลได้ ซามูเอลแนะนำนำทางพวกเขาไปสู่ความปลอดภัย แต่พวกเขาต้องบินฝ่าพายุเข้าไป พวกเขาสามารถฝ่าพายุได้ แต่สิ่งนี้มันก็สร้างความเสียหายให้กับเข็มทิศ เครื่องบินก็เริ่มที่จะสูญเสียเชื้อเพลิงในอัตราที่น่าตกใจ แจ็คสันอาสาจะปีนออกจากเครื่องบินเพื่อพยายามต่อท่อน้ำมันเชื้อเพลิงที่รั่วเพราะฝ่าพายุ เขาทำได้สำเร็จครับ แต่มันก็ทำให้ขานของเขาหักขั้นรุนแรง ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะลดน้ำหนักเครื่องบิน รวมทั้งร่างที่ไร้ชีวิตของเฟรดดี้เพื่อประหยัดเชื้อเพลิง ซาร่าตระหนักว่าพวกเขามีเหล้ารัมหลายขวดที่พวกเขาสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงเสริมได้ และเธอพยายามที่จะเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินด้วยตนเอง โดยปีนออกไปนอกหน้าต่าง ซาร่าจัดการเติมน้ำมันชั่วคราวและปีนกลับขึ้นไปบนเครื่องบิน พวกเขาพยายามติดต่อกับซามูเอลทางวิทยุอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ขณะที่เครื่องบินน้ำมันหมด พวกเขามองเห็นเกาะเล็กๆ และพยายามร่อนเครื่องบินที่ประสบภัยนี้ไปยังเกาะเล็กๆนั่น เนื่องด้วยนี่เป็นครั้งแรกของซาร่าที่นำเครื่องบินลงจอดทำให้เธอบังคับเครื่องบินได้ไม่ดี เครื่องบินจึงตกลงไปในทะเลและพลิกคว่ำ ซาร่าช่วยชีวิตแจ็คสันที่ติดอยู่ที่ปีกของเครื่องบินที่จมอยู่ใต้ทะเลมาได้ ทั้งคู่แทบจะหนีไม่พ้น แต่ก็ว่ายน้ำไปยังเกาะที่มีแต่ทรายนั่นได้ พวกเขาสามารถไปถึงเกาะที่ว่านั้นได้ แต่มันเป็นเพียงแค่สันทรายเท่านั้น เมื่อน้ำขึ้นเกาะมันจะหายไป เมื่อสันทรายหายไป ทั้งสองก็ต้องลอยคออยู่ในทะเล แจ็คสันรู้ตัวดีว่าเขาไม่รอดแน่ๆ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่แขนหักด้วย เขาจึงเสนอเสื้อชูชีพให้กับซาร่า ซาร่าปฏิเสธโดยบอกเขาว่าเราเป็นทีมและเราจะรอดไปด้วยกัน แจ็คสันสารภาพรักกับซาร่าเมื่อรู้สึกว่าจุดจบใกล้เข้ามาแล้ว แต่ทันใดนั้นเรือประมงที่ได้ยินเสียงสัญญาณวิทยุของเธอก็มาช่วยจนได้ เป็นอันว่าทั้งสองรอดชีวิตครับ